มา สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเนี่ยกับข้าวผมแล้วนะครับเด้อวันนี้เมนู แกงหน่อ ส้มครับผมแกงหน่อส้มแกงหน่อส้มนะครับเด้อ อันดับแรกก็เอาใส่น้ำมันไปเลยใส่น้ำมัน อย่างผมก็ต้องใส่น้ำมัน <laughs> ใส่น้ำมัน ลงไป ใส่นี่ครับผมนี่ครับ พริกแกงครับผม ที่เขาตำไว้นะครับ พริกสดพริกแห้งรากผักชีครับผม ตำผสมกันคั่ว คั่วได้น้อยหนึ่งก็ใส่จี้นหมูไปเลยครับ ใส่จี้นหมูไปเลย นี่ครับผมใส่จี้นหมูไปครับ ดูแต่ละคลิปผมนี่จะเนี่ยครับผม คั่วพริกคั่วหมูมันเข้ากันนะมันหอมนะครับ เนี่ยมันยากนะครับกับข้าว <laughs> แต่บางคนบอกเคยเนี่ยก็เนี่ยยากอยู่ นะครับ ผัดมันหอมคือหมูมันหอมครับ ผัดไปผัดมันหอมไปเลยครับ ผัดหอมแล้วก็นี่เลยครับโอ้โห นี่ครับ นี่ครับน้ำล้างโคกครับผมใส่ไปก่อน อันนี้ก็รอเดือดครับผม นี่ครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่หน่อไม้ส้ม อันนี้ผักไอ้ใบแมงลักนะครับเด้อ นี่ต้นหอมผักชีครับดอกสุดท้าย แกงหน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาห้าสักน้อยหนึ่งครับ น่าจะเหมาะ โอเคน้ำเดือดแล้วนะครับผมมา นี่ครับ ใส่ลงไปเลย หน่อส้มหน่อส้ม ต้นหอมผักชีน้ำสักน้อยหนึ่งนะครับมันจะได้หอมกลมกล่อม ใส่ผักอีตูไปแหมสักน้อยหนึ่ง จะได้เข้าเนื้อเข้าจีนไอ้หน่อไม้ส้มครับ ปรุงรสไปเลยครับ ผงปรุงรสไปผงปรุงรสผงปรุงรส ครับ ผงสนัวสนัว นี่ครับปามครับใส่น้ำตาลจักหน่อยหนึ่งครับนี่ครับน้ำตาลน้ำตาล <laughs> บอกแกงใส่น้ำตาล น้ำตาลแบบตัวใดครับนี่ครับปลาห้าครับ น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าน้ำปลาห้าครับจั่ว ขอโทษละ มันเป็นยังไงเหมาะแก หอมซุยซุย จำคนหนึ่งเฮ้ย <laughs> จำคนหนึ่ง <coughs> จิม ลืม ครับพี่น้องลืมโตลืมน้ำปลา ใส่ไปเลยนี่ครับ ไอ เรียกว่าอย่างไร ใบแมงลักใบแมงลัก ใบแมงลัก แมงลักลัก โอเคแล้วครับผม สุกแล้ว สุกล้ำล้ำ แล้ว มันจะแล้ว <laughs> นี่ครับผม ใส่ต้นหอมผักชีแวมครับ นี่ครับ โต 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 นี่ครับ เหมาะขนาด นี่ครับ เมนูวันนี้ครับผม แกงหน่อส้มใส่จี้นหมูครับเด้อ ขอบคุณครับ